ถ้ำนี้ดูเหมือนจะดูดซับพลังงานจิตวิญญาณจากตัวข้าและหลงเฉินอย่างต่อเนื่อง น้ำพุนี้สามารถรักษาอาการบาดเจ็บได้ มันเหมือนกับถ้ำในนี้ที่สร้างขึ้นมา พลังวิญญาณของลู่เสียนเย่ก็กำลังสลายหายไปอย่างต่อเนื่อง หากไม่รีบเกรงว่าพลังวิญญาณจะแห้งเหือดและตาย เอานางไปไว้ในบ่อวิญญาณก่อน บางทีมันอาจจะช่วยบรรเทาความเร็วในการดูดซับพลังวิญญาณได้ น้ำพุสามารถรักษาแผลได้เท่านั้น ไม่ได้สามารถขับพิษได้ ดูเหมือนว่าจะต้องรีบทำยาถอนพิษเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บของนาง เอ๊ะ เอ๊ะ เพื่อปรุงยาแก้พิษของข้า พลังจิตในตัวนางกำลังสลายไปจำนวนมาก ตื่นแล้วเหรอ มองอะไรกัน ถ้าไม่ใช่เพราะว่าเจ้าวิ่งมาทางนี้ก็คงไม่ตกหน้าผาหรอก ข้าช่วยชีวิตเจ้าเอาไว้นะ จะมีคุณธรรมบ้างไหมเนี่ย ใช้พลังวิญญาณของข้าไปมากในการปรุงยาให้กับเจ้า และถ้ำนี้ก็ดูดพลังวิญญาณของข้าไปไม่หยุด แต่ว่าน้ำพุนี้สามารถรักษาบาดแผลของเจ้าได้มันช่างแปลกจริงๆ เอ๊ะ ที่นี่อาจจะสร้างค่ายกลเพื่อป้องกันตัวเอง หรือว่าที่นี่จะเป็นถิ่นของปรมาจารย์บางคน เท่าที่ข้ารู้มา ตระกูลหวงฟู่น่าสงสารที่สุดในค่ายกลกระบี่ ในดินแดนชางหลาน เจ้าว่าจะเป็นไปได้ไหม สังกวนหูหยาง เจ เจ้า ถ้าข้าทิ้งนางไว้ที่นี่แล้ววิ่งหนีไปคนเดียว จะไม่ใจร้ายเกินไปหน่อยเหรอ ที่นี่คือที่ไหน ข้าพบว่าหากอยู่ในขอบเขตของน้ำพุแห่งพลังจิตวิญญาณ พลังงานทางจิตวิญญาณก็จะไม่สลายไปเร็วเกินไป ในตอนที่ยังหาวิธีแก้ไขไม่ได้ อย่าใช้พลังธรรมชาติอย่างง่ายดายจะดีกว่า ร่างกายของเจ้าก็ยังไม่หายดี รีบพักผ่อนก่อนเถอะ เอ๊ะ วูหยาง รู้สึกดีขึ้นบ้างหรือยัง อืม เรื่องบ้าบออะไรเนี่ย อะ เห็นข้าแล้วตกใจขนาดนี้เลยเหรอ ฮะ แล้วข้าดูเหมือนประหลาดใจหรือยังไง ชู พลังจิตวิญญาณในตัวนางอ่อนแอเกินไป ยังต้องพักผ่อนเยอะๆ ข้ารู้วิธีที่จะเข้าไปในถ้ำแล้ว ตามข้ามา อะ ในนี้มีถ้ำสวรรค์จริงๆด้วย ดูเหมือนว่านี่จะเป็นฐานทัพลับของใต้ย่านจริงๆ วัตถุดิบปรุงยาข้างในล้วนเป็นวัตถุดิบที่ภายนอกต้องการในราคาสูง อะไรเหรอ ลูกๆของข้าเนี่ย นี่ก็เป็นเพียงส่วนเล็กๆเท่านั้นเอง เอ๊ะ มีอีกอย่างหนึ่งที่คุ้มค่ามากที่สุด เก้าสวรรค์ชั้นฟ้า เดี๋ยวก่อน อะ วูหยาง ที่นี่ที่ไหน ทำไมข้าถึงถูกมัดเอาไว้ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมข้าถึงได้กลายเป็นไก่ล่ะ ลูกฟีนิกซ์ตัวนั้นจะอยู่ในป่าเพื่อดูดซับสารของพระจันทร์ และพระอาทิตย์และฝึกฝนร่างมนุษย์ หรือว่า ดูท่าข้าคงกลายเป็นตัวละครในหนังสือไปแล้ว เฟิงชิงหมิง ปรมาจารย์แห่งเฟิงหยางก้าวสวรรค์ ในฐานะตัวเอกในนิยาย ข้าไม่สามารถเปลี่ยนความคิดและการกระทำของเจ้าของร่างเดิมได้ ไม่รู้ว่าหลงเฉินจะเป็นยังไงบ้างแล้ว ลู่เซาหวี คุณชายของสำนักกลั่นอาวุธ ฮะ วูหยาง ลู่เซาหวีตกหลุมรักหญิงสาวที่ไร้เดียงสาคนนี้ทันที ทั้งสองคนตัดสินใจที่จะค้นหาวัตถุดิบหายากด้วยกัน ทำให้กลายเป็นดาบวิญญาณของทั้งสอง เจ้าว่าดาบเล่มนี้เรียกมันว่าดาบลู่เฟิงดีไหม ข้าว่าดาบชิงหวีเพราะกว่า ใช่แล้ว ดาบชิงหวี ดาบชิงหมิงเฟยหวี ดาบเล่มนี้เรียกว่าดาบชิงหวี ชิงหมิง ข้าจะพาเจ้ากลับบ้าน อืม กลับบ้านกัน สำนักกลั่นอาวุธ เสียงเพลงคารวะผู้นำตระกูลลูก ยังจะเรียกเขาว่าเจ้าบ้านอีกเหรอ เจ้าเป็นคู่มั่นของเสี่ยววี ควรเรียกท่านพ่อได้แล้วนะ อือ ท่านพ่อข้ากลับมาแล้ว ไม่เป็นไรค่ะ คุณลุง ข้าอยากค่อยเป็นค่อยไปให้เวลาเสี่ยวอีสักหน่อย ดีจังเลย ข้ากำลังกังวลอยู่พอดีเลยว่าจะได้คุยกับแม่นางในบ้านของข้า ข้าชื่อเลิศเซิง เจ้าชื่ออะไรเหรอ ข้าชื่อเฟิงชิงหมิง เฟิงชิงหมิง ชื่อเพราะจังเลย ชิงหมิง เสื้อผ้าของเจ้า พี่เสี่ยววีห้ามดูนะ
เจ้าไปเอาสตรีสกปรกสกปรกแบบนี้มาจากไหนกัน ไม่รู้จะทำยังไง อย่ามาใส่ร้ายนางแบบนี้นะ
เดี๋ยวข้าจะพาเจ้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน ขอบคุณเลือดแซงจริงๆ แล้วข้ารู้จักแค่เสี่ยวอีคนเดียวแล้วก็ไม่มีเพื่อนด้วย ชิงหมิง เจ้าอยู่ที่บ้านลู่ดีๆนะ มีเสี่ยวอีกับข้าอยู่ เจ้าจะไม่เป็นอะไรอย่างแน่นอน ข้ากับเจ้าเป็นเหมือนเคยเจอกันมาก่อน จากนี้ไปข้าจะเป็นเพื่อนของเจ้าเอง ได้สิ ข้าเออ เอ๊ะ และเซิง แย่แล้ว คันของนางเป็นพิษ สามารถใช้หางขนนกฟินิกซ์เพื่อแก้ปัญหาได้เท่านั้น ขอโทษนะเสี่ยววี การช่วยชีวิตสำคัญกว่าการทำอาวุธ พี่เสี่ยววี ดาบชิงวีของท่าน รีบไปบอกข่าวดีกับชิงหมิงเถอะ
เฟิงชิงหมิงเจ้าเล่ห์จริงๆ เรื่องของตัวเองไม่ทำด้วยตัวเอง และยังทำให้พลังจิตของเจ้าหมดหายไปด้วย ร่างกายของเจ้าก็ไม่ค่อยจะดีอยู่แล้ว ข้าว่าเฟิงชิงหมิงมาทานข้าวที่บ้านของเราตั้งนานหลายวันแล้ว ไม่เพียงแต่ไม่มีผลงานอะไรกับตระกูลลูกของพวกเราเลย แต่ยังคิดทุกวิถีทางเพื่อทรมานคู่หมั้นอย่างเจ้าเส้าหวีอีกด้วย ก็แค่อยากอาศัยจังหวะนี้มาครอบครองรังของฟีนิกซ์ไม่ใช่เหรอ อย่าพูดแบบนั้นกับนางนะ ดาบเล่มนี้เป็นดาบที่ใช้เลือดเนื้อเชื้อไขของข้ากับชิงหมิงสร้างขึ้นมา จะไม่มีใครทำลายมันได้ และไม่ว่าพวกเจ้าจะพูดยังไง ข้าก็ยังอยากอยู่กับชิงหมิง ถ้าพวกเจ้ารับนางไม่ได้ ข้าจะพาชิงหมิงไปจากบ้านตระกูลลู่ซะ